สวัสดีครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่กี้ savoy Channel ตอนนี้เราอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์นะทุกคนวันนี้เราจะพานั่ง BTS จากสถานีสยามไปสนามบินดอนเมืองพอโผล่ออกมาแล้วเจอ BTS สยามพอดีนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสยามสแควร์วันนะครับ เมื่อกี้เราก็โผล่มาจากสยามเซ็นเตอร์นะฝั่งนู้นก็จะเป็นสยามพารากอนนะครับผมให้เห็นทิศทางของโซนสยามใครที่จะเริ่มต้นสตาร์ทเดินทางจากโซนสยามก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้เลย จุดซื้อตั๋วก็จะมีอยู่สองจุดไม่ว่าจะเป็นตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติหรือเคาน์เตอร์พนักงานตรงนั้นใครที่อยากสอบถามข้อมูลรายละเอียดไปซื้อที่เคาน์เตอร์พนักงานนะเดี๋ยวเราจะไปซื้อที่เคาน์เตอร์พนักงานเพื่อที่จะสอบถามว่าลงสถานีไหนนะครับ ไปสนามบินดอนเมืองครับ
ผู้โดยสารจะไปต่อรถแท็กซี่หรือว่าต่ออะไร บี ที เอส ไปไม่ถึงอยู่แล้ว
BTS ตรงไหนใกล้สุด
ตรงที่วัดพระศรีครับหกสิบสองบาท
พอได้บัตรแล้วนะฮะก็แตะเข้าไปได้เลยนะครับผม พอทุกคนเข้ามาในสถานี BTS สยามแล้วให้ขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ พอทุกคนขึ้นมาจากชั้นซื้อตั๋วบัตรโดยสารแล้วนะฮะก็จะมาโผล่ตรงชั้นนี้ BTS สถานีสยามเนี่ยอาจจะมีอยู่สี่ชั้นชลาหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งกับสามจะอยู่ชั้นนี้ไม่ใช่นะฮะให้ทุกคนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะชั้นชลาสองกับสี่นะผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งไม่งงนะทุกคนขึ้นมาจากชั้นซื้อตั๋วแล้วนะโผล่ตรงชั้นนี้ก็ยังไม่ไปนะให้ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง พอทุกคนขึ้นมาชั้นชันชลาสองหรือสี่แล้วนะฮะก็จะมีป้ายดักหน้าบันไดเลื่อนชัดเจนชลาสี่ไปสนามกีฬาไม่ใช่นะผมนี่ฮะซ้ายมือไปคูคตชันชลาสองเราจะรอขึ้นขบวนฝั่งชันชลาสองนะผมเพื่อที่จะไปสถานีวัดพระศรีมหาธาตุตามที่เจ้าที่แนะนำนะครับ พอเข้ามาในขบวนแล้วกรณีที่นั่งเต็มนะทุกคนก็สามารถจับเสาหรือ ราวแบบนี้ได้นะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มจับเวลาสตาร์ทออกจากสถานีสยาม สิบสองจุดสองห้า น นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่า
จะใช้เวลาเดินทางไปสนามบินดอนเมืองกี่นาทีนะครับ โอเค let's go.
ตอนนี้เราก็ถึงสถานีวัดพระศรีมหาธาตุพอทุกคนถึงสถานีวัดพระศรีมหาธาตุแล้วเดี๋ยวเราจะอธิบายตรงนี้ให้ทุกคนเข้าใจนิดนึงนะใครที่มาถึงสถานีแล้วนะฮะทางออกมันจะมีอยู่สองฝั่งนะทุกคนเห็นไหมฮะมันจะมีลูกศรนะครับผมทางออกสามกับสี่เชื่อมต่อ เอ็ม อาร์ ที โมโนเรลสายสีชมพูไปมีนบุรีนะส่วนเรานะครับผมจะไปออกทางออกหนึ่ง สองนะครับผมเชื่อมต่อโมโนเรลสายสีชมพูเหมือนกันนะครับผมไปศูนย์ราชการเราก็ตามลูกศรไปย้ำอีกทีนะใครที่ออกจากขบวนถึงสถานีวัดพระศรีมหาธาตุแล้วนะให้ลงมาฝั่งทางออกหนึ่งกับสองนะครับผม พอเราลงมาถึงด้านล่างแล้วนะฮะก็จะมาโผล่ตรงชั้นซื้อตั๋วบัตรโดยสารเดี๋ยวเราจะอธิบายตรงนี้ให้ทุกคนเข้าใจอีกนิดนึงพูดง่ายๆก็คือว่าโมโนเรลสายสีชมพูมีฝั่งขาไปนนท์กับฝั่งไปชานเมืองมีนบุรีนะสายสีชมพูไปศูนย์ราชการนนท์ฝั่งนู้นเชื่อมสายสีชมพูไปชานเมืองมีนบุรีสองฝั่งนะผมเป็นข้อมูลไว้นะฮะเพื่อที่จะประกอบการเดินทางไว้พี่จะไปต่อแท็กซี่ไปดอนเมืองครับ
ไปลง
ถ้าต่อสายสีชมพูไปลงสถานีไหนครับ
ไปดอนเมืองใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปลงหลักสี่หลักสี่แล้วต่อสายสีแดง
อ๋อไปลงหลักสี่แล้วต่อสายสีแดง
ใช่
ฝั่งฝั่งนี้ใช่ไหม จากการสอบถามพี่รอพอนะเดี๋ยวเราจะอธิบายตรงนี้ให้ทุกคนเข้าใจเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะผมใครที่ไม่อยากต่อแท็กซี่นะทุกคนสามารถนั่งโมโนเรลสายสีชมพูฝั่งศูนย์ราชการนนท์ไปลงที่สถานีหลักสี่แล้วก็ต่อจากสถานีหลักสี่สายสีแดงไปยิงยาวที่ดอนเมืองก็ได้เหมือนกันนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราก็จะนำบัตรแตะออกนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดู map นิดนึงนะครับผมตอนนี้เราอยู่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะเมื่อกี้เจ้าที่รอพอนะผมแนะนำให้ต่อสายสีชมพูนะฮะเพื่อที่จะไปลงสถานีสายสีแดงแล้วก็ยิงยาวไปดอนเมืองเห็นไหมสนามบินดอนเมืองอยู่ประมาณนี้ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เราจะลงสถานีนี้เพื่อที่ต่อแท็กซี่วันนี้เราจะยกตัวอย่าง BTS ตาม comment นะครับนี่เจอพนักงานตรงเคาน์เตอร์สอบถามได้เรื่อยๆนะฮะผมจะไปต่อแท็กซี่ลงดอนเมืองครับผม
สารออกทางออกหนึ่งอะค่ะข้างล่างมันไปเส้นแจ้งวัฒนะ
พอทุกคนออกมาจากเกตขาออกแล้วนะฮะขวาทางออกหนึ่ง ซ้ายทางออกสองไม่ใช่นะฮะให้ออกทางออกที่หนึ่งตามที่เจ้าที่แนะนำเมื่อกี้เราก็เดินตรงไปทางออกที่หนึ่งนะครับผม พอเรามาถึงสุดสกายวอล์กตรงนี้ก็จะมีอยู่สองทางเลือกให้ทุกคนได้ลงนะไม่ว่าจะเป็นบันไดธรรมดาหรือ ลิฟต์ก็ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะลองลงลิฟต์ไปนะลิฟต์ของเขานะมีประตูแบบนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับผม ลิฟต์ของเขาก็จะมีป้ายกำกับบอกนะผมชั้นไหนลงชั้นไหนอะชั้น G ระดับถนนอันนี้ก็จะเป็นปุ่มฉุกเฉินใครที่ติดอยู่ในลิฟต์นะฮะปุ่มนี้ก็สามารถกดได้นะครับผม โอเคครับพอออกมาแล้วใครที่มีสัมภาระเยอะหรือผู้สูงอายุที่มีรถเข็นวีลแชร์ก็สะดวกนะเห็นไหมลงลิฟต์มาแล้วมีทางลาดมาแบบนี้เพื่อที่จะต่อแท็กซี่ก็จะมีทางลาดบริการถึงพื้นถนนเลยสะดวกนะครับผมนี่นะฮะความใหญ่ของสถานีวัดพระศรีมหาธาตุ ไปดอนเมืองครับผมสนามบินดอนเมือง สมมติว่าคนที่จะเดินทางไปขึ้นเครื่องบินอ่ะเขาจอดตรงไหนกัน
ต่างประเทศหรือว่าภายในประเทศ
อ๋อแต่ละจุดก็จอดไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับผมต่างประเทศไปอยู่อาคารหนึ่ง
เอาเป็นภายในประเทศดีกว่าครับ
ภายในประเทศอาคารสอง
ตอนนี้เราก็เข้าสู่สถานีดอนเมืองแล้วนะ
ไปแล้วครับร้อยหนึ่ง โอเคฮะเดี๋ยวเราจะสรุปการเดินทางให้นะครับผม อาคารสองหรือคนที่จะเดินทางไปภายในประเทศเขาก็จะมาจอดตรงจุดทางเข้าสู่สนามบินตรงนี้นะมีป้ายบอกนะอาคารผู้โดยสารภายในประเทศนะ เดี๋ยวเราก็ลงบันไดเลื่อนไปได้เลยบันไดเลื่อนก็จะเป็นเรียบแบบนี้นะทุกคนเพื่อที่จะกระเป๋าสัมภาระมาแบบนี้สะดวกนะครับผม เข้ามาแล้วก็จะมีถังขยะนะครับ นี่นะฮะมีป้ายบอกอาคารผู้โดยสารภายในประเทศเข้ามาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูป้ายแต่ละชั้นกันนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ผู้โดยสารภายในประเทศชั้นสามนะครับผมเห็นไหมฮะชั้นสองก็จะเป็นสำนักงานสายการบินชั้นหนึ่งก็จะเป็นผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศนะครับผมส่วนชั้นสี่ก็จะเป็นร้านค้าร้านอาหารต่างๆชั้นห้าก็จะเป็นสำนักงานสายการบินโอเคอันนี้ก็จะเป็น น้ำดื่มนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองดื่มนะฮะว่าดื่มได้หรือเปล่าอ่ะ ดื่มได้จริงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในห้องน้ำกันฮะโอ้ห้องน้ำสะอาดสะอ้านมากห้องน้ำแบบหรูมากทุกคนเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเป่ามือนะครับผมเห็นไหมใครที่มือเปียกอะไรเงี้ยก็สามารถเป่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดินทางมาดอนเมืองด้วย BTS ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติชม comment มาด้านล่างได้สวัสดีครับ